โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีเอ่อคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอ่าก็มาอยู่กับผมครับ Me k Gamer แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Five Nights at Candy นะครับเอ่อถ้ามีเสียงเข้าขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอ่าผมจะมาบอกข่าวดีนะครับว่าคือผมเล่นเอ่อคืนที่หกกับคืนที่เจ็ดจบแล้วนะครับอ่าเป็นอะไรที่แบบว่า it's amazing มากคืนที่หกคืนที่หกเนี่ยผมจะมาบอกเว้ยคือตอนคืนที่หกผมไม่ได้อัดไว้ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับคือคืนที่หกเว้ยแบบ มาหนักมากแบบไม่ให้พักอะแบบต้องเลื่อนไปปิดปิดปิดเช็คหน้าจอมาอีกทีแล้วก็เลื่อนปิดปิดแบบ โอ้ยเหนื่อยมากอ่านี่คือประสบการณ์นะอ่า แล้วก็ ส่วนในเรื่องในคืนที่หกนะครับอ่า ที่ที่มาพูดนี่ไม่ใช่อะไรนะเสียดายไม่ได้อัดไว้ <laughs> โอเคในเรื่องเนื้อเรื่องในคืนที่หกนะครับก็มันจะเป็นแบบว่า ไอ ไออะไรนะไอไอเดี๋ยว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 ผมจะเปิดให้ดูรอแป๊บหนึ่งผมลืมมันละอืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู มันชื่อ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  <laughs> จำจำ ไอ ไอไอตัวอะไรวะลืมลืมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู โอเคแป๊บผมจะมาเอ่อบอกนะฮะตัวเนี้ยไอตัว เนี่ยเนี่ย เนี่ยที่แบบมันขยับให้เห็นแบบจะๆเลยอะครับจริงๆแบบในหมวดเนื้อเรื่องนี้มันจะ เฮ้ยเหี้ยหลอน <laughs> แบบหมวดเนื้อเรื่องนี่แบบมันลุกขึ้นแล้วแบบขยับให้เห็นแบบจะๆโคตรโหดมากเลย นะ น่ากลัวมากนะครับแบบ แบบหมวดเนื้อเรื่องที่หกนะอ่า นะเดี๋ยวผมจะมาบอกเอ่อชื่อตัวละครนะชื่อนี้อ่านเอา <laughs> ผมผมอ่านอังกฤษไม่ออกเห็นไหม ใช่ไหมไอ้หนู ฉันจะกินตับแก ทุยโอเค อันนี้ส่วนตัวนี้น่าจะชื่อโกแคนดี้หรือเปล่า อันนี้ครับผมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะหรือผมเอ่ออ่านภาษาอังกฤษกากก็ขออภัยนะฮะอันนี้น่าจะชื่อบาร์สป่ะ เออช่างแม่งส่วนนี้น่าจะชื่อแพนกวิน มั้ง ส่วนนี้ไม่รู้ครับส่วนนี้ซินดี้แล้วก็แคนดี้นะครับอ่ะมามาดูหมวด jump scare กันบ้างครับนี่คือการ jump scare ของแคนดี้นะฮะมีสามอันครับนี่ แล้วก็นี่ อ่าอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ซินดี้ครับ แล้วก็ไอ้ ลิงเวนนะ <laughs> โอเคแล้วก็มาดูเอ่อภาพที่ผมไม่เล่นต่อไปเพราะอะไรครับมันบั๊กครับเดี๋ยวมันเด้งหลุดโอเค ดูภาพครับ โอเค โอเคพอก่อน นะฮะที่ที่พอนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะข้างหน้ามันเป็นบั๊ก <laughs> บั๊กเยอะมากบอกตรงนะครับก็ ที่มานี่ไม่ใช่อะไรฮะมาเล่าประสบการณ์นะครับว่าการแบบถ้าคุณแบบเอาแบบลิงก์เกมจากผมไปแล้วเอาไปเล่นได้อย่างเงี้ยผมแค่จะมาบอกว่าคืนที่หกมันเป็นยังไงบ้างนะฮะมันมีอะไรบ้างแค่นั้นเองครับอ่ะ ก็เล่นจบไปแล้วนะฮะจบจบแบบจบไปเลย <laughs> แบบเล่นจนจบสุดๆแล้วนะครับก็ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกคืนที่เจ็ดมันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยเว้ยลองกดเข้าไปคืนที่เจ็ดครับ อ่าเป็นไงครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาตัวไหนอ่ะมาเล่นกับเราได้ครับอย่างเช่นผมจะเอาเอ่อ brush อย่างเงี้ย brush สัก สัก เก้าตัวสูงสุดได้ยี่สิบตัวอย่างเงี้ยผมจะเอา candy มาสักสามตัวสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไอ้ลิงเนี่ยมาสักสามครั้งไอ้นี่มาหนึ่งครั้งไอ้นี่มาปรับได้ตามใจชอบครับสูงสุดได้ยี่สิบครับ อ่าก็ถ้าใครเล่นผ่านเออคืนที่หกก็จะเล่นคืนที่เจ็ดได้แบบเออ โคตรแบบโคตรสบายเวอร์เลยนะครับ <laughs> สบายเวอร์จริงๆอ้าวโอเค ออกมานี้เลยเหรอโอเคครับสำหรับเอ่อ คลิปเอ่อนี้ฮะก็ต้องขอจบกันไปเลยนะครับก็ก็คุณชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็เกมนี้จบจริงๆและซีรีส์เกมนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย